เออพอดีเบิร์ดพอดีพอดีพอดี เออ พอดีพอดี
ถ่ายอยู่ เฮาคุก อืม เอานั้นละได้ เดี๋ยวสุกแล้ว สบายดีนะทุกคนมื้อนี้เราก็สิไปเอาอัน ซีน จักซีนงัวซีนควายดอก เราไปเอาอัน อยู่บ้านใหญ่พุเราสิไปเอา ไปเอานะกับเราเดิน เราก็เดินไป ไปเอาซีน เราก็ยังไม่อันนั้น อันนั้นเป็นตอนซ้ำ เขาก็นั่งแล้วนะ จี้แล้ว อ๋อเขาจี้แล้ว อืม ทาหึงอยู่แล้ว อันนี้ก็
มาเลยเขาตู
เขาปาด
มอน
เฮาคือเฮาคือไม่ต้อง
ว่ามีได้นัดเดียวมาก่อนนะเอาเพื่อวันนะนะมันมาว่า
ดีแล้ว
ตอนนึง สักโลว่าตอนนึงเคยกะเบิ่งใจสองโลกะตอนนึง
นี่นะ
มันร้านติดเลย
กินแล้วก็ยามมาได้นะ
กินมาทุกอย่างเลยบ่
เฮียทองเอ้ย
ทั้งหำทั้งเลิศ
ทำมอนนั่นมันนี่เถอะ
เอารถนะเออไม่โกหกได้ นอยโก
กินทำก้นได้กิน
นาน ฮะ
พูดผู้โทรหาว่าจะเพิ่มพูดนี่ละ
โอ้
เอทีสิบเอ็ด เอ็น เอส สิบเอ็ดจะพูดซะบ่วะ
แน่แน่นั่นเขาแตะทึ่นนั่นเอาผู้เดียวหมด จะได้ลายดิ
เดี๋ยว จะได้โทรมาหมดละบ่
แต่เก้าคือพี่เอาบ่ดิ
เฮ็ดบ่ม่อนวะ
ตอนไปเจ้านะ
บ่เฮ็ดดอกเฮา เยอะเยอะประวัตินะบ่มีนั่นดอก
ขันหน้ากับพี่เคอไผ่เพื่ออย่างนี้
ดีแล้วไม่ต้องเคอไพ่แล้วเนาะ
ผิดพลาดเลย
ได้เฮินทำไมมีกินเรื่อยดี
เอาบทมันบีบบีซะนี่ครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่นี่
จีนบ่นี่เพิ่นชันกันเนี่ย
จีนหลาย
เอาเอาเลย
กระโพกมันดิ
ผ่านบ่นี่กัน เอาไปมืออาชีพไปเห็ดตัวนั้นนะเฮ็ดบีเบ็ดได้สินะ
คลิปตอนก็พอดีรู้แหละ
เอา
เด้ก็ทะละตายกับมอเนี่ย
ตะลิง
ต้องคนรถมาแล้ว
ว่าตะลิง ก็ว่าตะลิงไม่ได้เพลงส่งคืน
คนละสอง เออ
กิน
เมื่อมีบางอาหาร
ซื้อตลาดลงด้วย
จีนแป้งโฮได้เห็นจีนเท่านะเห็นว่ากินขี้เรา
ขี้
เออต้มมาแซ่บเลยก็ซื้อต้มเลย
จีนี่จีนี่คือ
แบ่งพูดนะมัน
เป็นหน่อยกันเลย
พูดใหญ่
หลายเงิน
ไม่พูด
พูดหลายเงินพูดน้อยแต่เงินหลาย
ที่พูดเลยนะ พูดที่เชียน มา
มา
เออเป็นก็ได้ สองที่มันจะนี่หก ลุกจะดอกลุกจะดอก
เออโอเค
พูดเท่าไหร่วะจะ
จ่อยไปสุด
พูดสี่แสน เขาไปละ
คือเอาตัวจ่อย
พูดสี่แสนเฉยงอพูดสอง
เอาปุ๊เอาเนาะ
บ่แบ่ง
เออเออเออ
อืม
สี่หกแปดสองพูด
เออพอดีเบิดพอดีพอดีพอดี พอดีพอดี
ถ่ายอยู่มั้ง
เพิ่งเอาเองเด้อ ลูกนี่
จอมันแดง ถึง
ต้องบอก
แถวละห้าแถวละห้า
สอง สี่หกแปดสิบเออ
กินเพื่อก่อนนะ
เริ่มมันน้อยบาทนี่
เออก็จะท่าแต่หู
เอาทำมานี้ฮะ
บ่มีผู้ปั่นตั้งห้าเด้
แล้วผัดเขาบอกเขาไปซ้อเขาหา
แม่
เว้าเดียวแต่ชูล่ะ
เฮ็ดเพื่อละ
ตัวผู้เดียวเป็นเบอร์บ่
เมาใจมันตั้งห้าแหละเจ้าก็ปั้นแล้วเลย
ปั่นแล้วแล้ว
เล่นโทล่ะ
โตใหญ่ก็
ใจ
ใหญ่ก็เฮ้ยจะได้หนังใหญ่
เพชรมันบ่ กินใจ
ใหญ่
ปั่นในกระดูกมันค่ะ
เงินกินข้าวก่อนไม่ได้ดอก
มันไปพวกกินใจ
มันว่าเอากับจิกุ
ม่อน
โอ้เอาแม่คิดเลยพวกเนี่ย
ลายคนแล้วนี่ดีเลยละ
อ๋อดอกเสือหน้ายาตัวใหญ่เลยเด้อที่ลายพูดเลยนี่ปั่นเพื่อสิแล้ว ตัวน้อยๆเนี่ย
ตัวแบ่งเดียวนี่
ลายบ่หรือน้อย คันว่าชำนี้น้อยอย่าอู้แล้วเรามัดไม่มีกิน
ลายแล้วผูกใหญ่
เอาเลยพูดได้
กอกดูได้
แล้วได้ กก็ได้
เดี๋ยวเราบอกทำโม เดี๋ยวน้ำหลังงูคือได้มากก็ได้
ดูด้วยปั่นมานี้เลย
เอาไปญี่ปุ่นเอาพูดเลย
เอ็ดตกผาย หายใจเศร้าเลย มาเถิดแล้วนะ เอาแม่ไปเสิร์ชแล้วบอก เอาซีน่าไปเว้น เอาซีน่าไปเว้นก่อนเพราะว่าแม่ค่อยมาแล้วจังเฮ็ดมันกิน ยังไม่จบว่าสิเฮ็ดมันกินไปแล้ว นะ กินก่อยเอาบงมาเพื่อ
เอาโบกมาพอเขาบอก สะอาด
แล้วก็มืออยู่
ไปเจ้า
ยังก่อยยังข้าวนั่นคือมาใช่คือมาเป็นไง จังไรหาสิเฮ็ดอันลาบนั่นเพบ่ งง พูดสิแสนได้เต็มคู่มากก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ
หลายแล้ว
อืม ทำจิตนี่ไว้ทำไม่มีเงิน
ไปเถอะได้รู้ยังไง
อู้ ป่านนั้นเด้อ
หมูใหญ่แค่ละบ่นำกะ หมูน้อยโลดนำกะ
เฮากะมาซอย
เออ
ซีน เฮ็ดลาบนอดเท
มันจะมาเอ๊ะพอมีเห็นหงอยู่ดิ เขาฮุบไปเม็ดแล้ว
ไฟดับมือเลยนะ
มันดับคืนนี่
ว้า
มันดูนะไพ่มาจะไปนี่ได้
เอาค่อยเพื่อใส่ได้อยู่ซะ
แถวนั้นนะไพ่ได้เมื่อถ้าแถวดูนี่มีได้ไพ่
เพิ่นเฮาก็ได้บ่
เนาะ
ได้ล่ะไพ่มาอีพ่อ
พ่อโคไปได้
เปิดเปิดแบตแนะเปิดอันไพ่จะไปขึ้นเฮาเฮาซากโทรศัพท์ไม่ได้เฮานะ
โอ้ยมีนะกะ
ไปมาอีบอกอะ
ไพ่มาอีพ่อ นักมีมีแล้วล่ะอยู่นี่เจอว่าจะมาอีพ่อ
เฮิร์นแม่กี่เปิดได้คืนนี้เฮาเบิ่งเพิ่น
คอยตื่นลงมาสักแบตเชย
ส่วน
ใส่ปะคืนนี้ค่ะ
ตอนน้อยได้บ่ไป
เดี๋ยวเอ็นอืมน้อยๆแน่แล้วเอา
เฮ็ดหน่อยเด้ออย่าเฮ็ดเผลอนะ
เฮ็ดลาบนอนเพ
ไอ้ลาบ
ลาบมันเพ
ตอนยื้อพ่อโนผมมาเนาะ
เอามีดนะมีมีดบ่มีด
นี่นะฮะ
มันมีห้าวไปก่อน
ผานี่มันไม่ได้ ขันซอย เน้นลงแน่มีดกะ
นี่แปะอีถึงชีนดูเนาะ
อืม อืมเออน่า
มึงกูหาเอาเขายังอยู่ได้
ว่าละมีดเฮาละปงแล้วมันหาดพอดีโลด
ก็มัน อยู่ในมีด จะโดนเพิ่นซอยแล้วมัน
ไม่ได้โทษครับจะพลาดเลยของเรา
อีโยนจะได้โดนจับสัมโพน
<laughs> ซอยเห็นลาบนอนพี เอาซิงง
ลาบนอนเพเพมันนี้พ่อก็ไปหาตื้อมาตามกลางเดินนะ
เงามา อุ้ย
เขาปั้นเอาเดี๋ยวอ่าตัว
เพ สองเขาสองจอก
บ่นะ เออ จกทางลัดรถมันนั่นออก
จกปลาผู้หนึงจกปลาผู้หนึงจกจกก้น
ตายเพราะเพราะว่าเสื้อลายก็แสบลายเสื้อมดมุกนี่แห้งกับเทคโนเลย
เสื้อลายลดลาย
แม่เสื้อบงนึงได้ไหมเอ้ย บงนึงของเรา
เป็นเบา แล้ว ส่งเพลงตักเอาไปเลยมั้ย
แล้วก็อย่าเอาบงนึง แต่บงนึงโอ้มา เสื้อโคซุกแล้วเฮาก็เสียมาลาบ เป็นยังไปโน่เฮาเสื้อลายก็แซ่บลาย เสื้อน้อยกะมีแซ่บเลย กระโดดก่อน กระโดดลงเฮา อันนี้ปิ้ง กดฮ้อนเลยค่ะ เอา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  มาเบิ่งอัน ที่เราคู่ เอานั้นมาได้ อยากซุกแล้ว สักพักเอากะสีได้ปรุง ไปลาบ สุกเลยทุกคนเอ้ยหอมจอยๆแล้วได้ไหมเอ้ย เอาลายแน่ก่อน เด็ดเอาไอ้พวก เพื่อพาเด็ดกู นั่นแม่ว่ามีเด็กเลย โคมาคิดนะ อาหาร อาหารเด็ด
เด็ด
มาโค โคมาคุย แรกมาบ้าน ชาวเดินคนที่ลาย เฮ้ย
สวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้ว
ขนาดโผยังวะ เสียใจวะ ขนาดโผเจ้ายังวะเจอ มัน
นี่ชื่อว่าปรุงเสื้อแจ้ว
ปรุงแซ่บๆเอาพอดีเลยเลย
เอาเพชรใช่ป่ะ
แซ่บปากระบากก้น
โธ่ แสบปากลำบากตุกเขาเอาเนี่ย
เอาคือเสียวกอกเออ มาว่า
เอาผักบัวละพาก็เด้อชู
เพชร ว่ามันจะจับละ
ยุบโลด
โย ว่าจะเทาะลงไปพัดเลือดค้างอยู่
เดี๋ยวมันเทลงได้หมดได้ไหนเนาะโทลงเถอะ
นั่นเด้เลือดอยู่นี่
เอา ไปเอาไปเจ้าน้ำยา
บายบายทำยากเลย
เนาะ
ปล่อยบาดตาม
อยากแล้วแล้วเนาะ